ว่าการงานจะเป็นอย่างไร โห คนวันอาทิตย์คะ การงานของคุณดีมาก คุณได้ไพ่ The Emperor The Emperor แปลว่าอะไร ถ้ากรณีที่คุณทำงานรับราชการนะคะ หรืออยู่ในงานประจำ ผลงานของคุณกำลังเป็นที่ปรากฏค่ะ คุณไม่ต้องโยกย้ายไปไหนนะคะ นั่งที่นั่งนี้ให้ดีค่ะ ปลายปีคุณจะได้รับโบนัสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ มีความสามารถอะไรปล่อยออกมาให้หมดเลยค่ะ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องได้เลื่อนระดับเป็นหัวหน้าแน่นอน ปีหน้าคือปีที่เฮงของคุณนะคะ การงานของคุณจะก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งแบบก้าวกระโดด ถ้าเป็นคนรับราชการนะคะทำงานประจำค่ะ สู้เลยค่ะ มีเท่าไหร่ปล่อยมาให้หมดเลยนะคะ ครึ่งปีนี้ค่ะ เป็นตัวบทพิสูจน์เลยนะคะ มันคือโอกาสทองในเรื่องการงานแล้ว ในกรณีที่คุณค้าขายนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ กิจการของคุณจะก้าวหน้านะคะ มีโอกาสสร้างชื่อเสียงโด่งดัง มีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักนะคะ ให้คนเนี่ย มารู้จักว่าคุณทำอะไรนะคะ คุณขายอะไร สินค้าของคุณคืออะไรนะคะ เน้นย้ำเลยค่ะ สู้ต่อไปค่ะ ครึ่งปีนี้นะคะ มีเท่าไหร่ใส่มาเลยค่ะ ความสามารถของคุณนั้นจะส่งผลลัพธ์ในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ คนที่กำลังคิดจะขยายกิจการ คนที่กำลังคิดจะ ลงทุนใหม่ๆนะคะ อดใจรออีก3เดือนค่ะ อดใจรออีก3เดือนนะคะ เดือน กรกฎาสิงหากันยาให้ก้าวพ้นเดือนกันยายนไปก่อนนะคะ คุณค่อยขยายกิจการค่ะ คราวนี้แหละอะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่ค่ะ ดีใจกับคนวันอาทิตย์ด้วยนะคะ พระอาทิตย์ของคุณรัศมีของคุณกำลังจะส่องแสงให้คุณแล้วในเรื่องการงานค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจมากๆค่ะ เพราะบังเอิญเป็นดวงของอาจารย์กันด้วยนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะ มันจะมีหนี้สินเก่าๆนะคะ เป็นเรื่องราวของเงินเก่าๆที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะคะ คุณจะได้รับข่าวสารให้ไปชำระหนี้เก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดเตรียมเงินหรือเตรียมการวางแผนเอาไว้ให้ดีนะ คุณหนีต่อไปไม่ได้แล้ว หรือเงินที่คุณเคยไป เขาเรียกว่าไปทำธุรกรรมเอาไว้นะคะ ว่าชะลอนะในช่วงโควิดที่คุณมีการใช้จ่ายแบบไม่สามารถที่จะชำระได้นะคะ สัปดาห์หน้านะ อาจารย์คาดว่าน่าจะเป็นวันที่2กรกฎาคม เพราะวันที่1กรกฎาคมธนาคารเขาหยุดประจำปีเนาะ2กรกฎาคมเตรียมตัวเลยจ้า เตรียมเข้าสู่การวางแผนการเงินแบบใหม่นะคะ มันจะมีเรื่องราวเก่าๆมาทำให้คุณต้องแก้ไขนะคะ ส่วนเงินก้อนใหม่ยังมาไม่ถึง แต่รับรองค่ะว่าคุณจะแก้สถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าการงานของคุณดี การเงินของคุณอีกครึ่งปีย่อมจะส่งผลดีตามมา ดังนั้นใครที่กำลังนะคะมีปัญหาเรื่องหนี้สินเก่าๆใครกำลังมีปัญหาเรื่องราวของบัตรเครดิตมันทวงแล้วไม่ต้องกลัวค่ะเดินไปเจรจากับธนาคารค่ะผ่อนได้ผ่อนนะคะหรือสามารถวางแผนวงเงินนะคะยังไงก็ไปคุยกับเขาเลยค่ะเพราะมันหมดเวลาที่คุณจะหลบลี้หนีหน้าแล้วนะคะดังนั้นสัปดาห์หน้าค่ะเป็นโอกาสดีค่ะถ้าคุณจะไปเจรจาเรื่องการเงินนะคะในการสะสางชำระหนี้สินเป็นโอกาสดีที่คุณจะชนะนะคะเป็นโอกาสดีที่ เขาเรียกว่าการวางแผนของคุณนั้นจะเป็นการวางแผนที่เกิดจากตัวคุณเองนะคะสามารถเจรจาได้สำเร็จค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะต่อไปค่ะเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์คะโฟกัสมุ่งมั่นเรื่องการงานดีกว่าค่ะมีงานมีเงินนะคะเมื่อมีงานมีเงินเรื่องหัวใจเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะมีความรักก็ช่วยให้เรากระชุ่มกระชวยแต่มันไม่ช่วยให้เราอิ่มเลยนะคะเพราะฉะนั้นกินความรักกินไม่อิ่มค่ะแต่เงินสามารถซื้ออร่อยอร่อยอร่อยกินได้นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะมุ่งมั่นสร้างงานค่ะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองค่ะมุ่งมั่นนะคะไปทำงานภารกิจต่างๆนะคะด้วยใจที่มุ่งมั่นค่ะเดี๋ยวชีวิตดีการงานดีการเงินดีนะคะความรักดีๆจะตามเข้ามาค่ะสัปดาห์หน้าไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใครนะคะเพราะตาเรามันไม่ว่างเรามองแต่ข้างหน้าไว้ก่อนนะคะเอาการงานให้รอดนะคะในเรื่องของคนรักคู่ครองถ้าใครแต่งงานแล้วต่างคนก็ต่างจะมุ่งมั่นสร้างงานของตัวเองจะไม่มีเวลามาวุ่นวายมาสร้างความหวานเหววนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาจังหวะของการงานมาต้องรีบขวนขวายและรีบฉวยโอกาสนี้ดีกว่าค่ะ นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะก็จบคำพยากรณ์เท่านี้ครบ7วันไปแล้วเห็นไหมคะ